นี่ไง นี่ไง น่ารักอะดิ <laughs> ช้างหรือด้วงก็ไม่รู้นะ เราก็โยน โยนไปสู้มันเห็นไหม อันนี้มันใช้ skill นะ skill stun เราก็ต้องเรียกกลับมาก่อน ไม่งั้นโดนฆ่า เห็นไหม ฆ่าบอส โอเคครับ สวัสดีฮะ นี่เราอยู่กับเกม Oddsparks นะครับ ก็ เป็นเกมแนว สร้าง สร้างเมือง สร้างฐาน เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่า ฐานผมเป็นไงบ้าง นี่มาแล้ว มันก็จะมีหลักๆก็จะเป็นตัด ตัดท่อนไม้ต้นใหญ่ แล้วก็กระจายมา กระจายมาทำเป็นธุรกระจายมา ต่อยอดต่อ โดยฐานต่างๆ อย่างไม้นี่ใช่ไหม พอไม้นี่มาปุ๊บ มาเข้านี่ ลงเรื่อย ไม้ที่เราตัดได้มาก็จะเป็นท่อนสูงอย่างนี้ เราก็ต้องใส่คนงานเข้าไปด้วยนะฮะ มันก็จะตัดให้เราอัตโนมัติ ก็จะมีโรงเลื่อย โรงผลิต ผลิต ตัวขอนไม้ ชื่ออะไร ทำ ทำปรี้ ก็เป็นตัวขอนไม้ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นเหมือนคนงานทั่วๆไปนะ ตอนนี้ผมก็ เล่นมาได้สักพักแล้ว เรียนรู้ระบบอยู่ กำลังงงๆอยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีโรงเลื่อยใช่ไหม โรงเลื่อยมันก็ สามารถ ไม้เป็นท่อนสูง แล้วมันก็สามารถเปลี่ยนถ้าอัปเกรดเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นแผ่นไม้หรือเป็น ไม้เปลือกไม้ก็ได้นะ อันนี้ก็เอาวัตถุดิบมาผลิต มันก็จะเป็นโรงต่างๆ สนุกมากเลย <laughs> สนุกกับการ จัดไอ้เนี่ย ถนนหนทางเนี่ย ให้ตัวมันเดินเนี่ย อันนี้เป็นโซนหลังๆแล้วที่เริ่มเข้าใจระบบมากขึ้นแล้ว อันนี้โรงไม้ เข้าโรงเลื่อย ก็มีคนส่งท่อนซุงไปต่อนี้ เดี๋ยวเอาตัวลูกน้องนี่ก่อน ไอตัวดาบๆนี่คือเป็นเหมือนเอาไว้สู้กับ monster นะ เนี่ยมันไว้สู้เนี่ย monster เรากด spacebar คลิกซ้าย โยนมันไปมันก็จะฟัน มันก็เก็บของ เก็บของไม่หมดแล้วก็ กดให้มันไปเก็บมาให้ก็ได้นี่ หรือเราจะเข้าไปเก็บเองก็ได้นะ เนี่ย ตัวหนึ่งมันจะเก็บได้ชิ้นหนึ่ง เข้ามาเก็บแล้วเข้ามาเก็บก็จะเร็วกว่า เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปได้ เวลาสู้กับมอนบอสใหญ่ๆก็มันนะ กดรัวๆ อันนี้มันมึน สนุกดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูว่าตอนสู้กับมอนเป็นไง เกมน่ารักมากเลยนะ นี่เป็นอีกโซนหนึ่ง เนี่ยบางทีมันต้องเอาตัว ตัวคนงานมาทำเป็นอัปเกรดอีกตัวหนึ่งด้วย ตัวคราฟคราฟเนี่ยมันเอาไว้ เอาไว้เป็นคน บังคับเครื่องเนี่ย มันจะผลิตได้เร็วมากเลย เราก็ใส่ไป ตอนแรกเราจะเป็นตัวธรรมดาแบบนี้ก่อน เราจะผลิตช้าหน่อย เดี๋ยวหลังๆมันมีรถไฟอะไรด้วยนะ มีแบบว่า มีแบบว่าโหนเป็นเชือกอะไร เดี๋ยวต้องผมต้องเล่นไปอีกสักพักเลย เดี๋ยวพา <coughs> นี้ลง อุ้ย <laughs> ดูสิ มีคนนี่ไม่พอ เนี่ยเป็น เนี่ยถ้าดูในแมปมันชื่อเนี่ย ช้อปปี้ ชูปี้ มันเป็นตัวที่ เราไปฆ่ามอนโหดๆได้แล้วก็ตัดต้นไม้ใหญ่ได้สำคัญ แต่มันอยู่ไกลมากเลยดูในแมป อันนี้ที่เราอยู่ อันนี้เมืองเรา เนี่ยเมืองเรา เราจะต้องมาอัพส่ง quest แล้วมันจะพัฒนา ฐานพัฒนาอะไรอ่ะ เราก็มาสร้างฐานข้างนอก แล้วดูไอ้นี่ดิที่ คนที่เราต้องแบบใช้เป็นนักรบ อยู่ตรงตรงนี้อย่างไกล งั้นเดี๋ยวพาไปสู้กับ monster ให้ดู มันจะมีบอสอยู่เป็นเหมือนช้างช้างหรือด้วงก็ไม่รู้แต่น่ารักดี อยู่ตามพวกต้นไม้ส้มๆเนี่ยพื้นส้มๆอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู ไป เนี่ยบอสเหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ยเก่งมากเลย เอ่อ ฝั่งนี้น่าจะไม่มีแล้ว เดินหลบๆมาหน่อยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหมือนกล่องอะกล่องตามแมปอะไรเงี้ย นี่น่าจะจี นี่น่าจะมีนะ <coughs> นี่ไงนี่ไง น่ารักอะ <laughs> ดิ <laughs> ช้างหรือด้วงก็ไม่รู้นะ เราก็โยน โยนไปสู้มันเห็นไหม อันนี้มันใช้ skill นะ skill stun เราก็ต้องเรียกกลับมาก่อนไม่งั้นโดนฆ่า เห็นไหม ฆ่าบอส <coughs> สนุก แต่หลักๆมัน หมดเวลากับสร้างฐานเนี่ยสร้างถนนหนทางให้มันเดินเนี่ย จะมี เจอตัวสีฟ้าเหมือนปลาหมึกโหดอยู่เหมือนกัน อยู่แถวๆนี้มั้ง ตัวนี้ขนของได้เยอะนะ แครี่ มันจะแบก ปกติมันจะแบกได้ชิ้นเดียวใช่ป่ะ ตัวนี้มันจะแบกได้สองชิ้นเลย เจออีกครับ กลับมา กลับมากลับมา ไปสู้ไหม นี่ผมกด spacebar แล้วผมก็ชี้ไปตรงนั้นนะ แล้วผมก็กด R มันจะไม่ต้องโยน กดเนี่ย spacebar แล้วคลิกมันจะโยนไปใช่ป่ะ บางทีมันอาจจะช้าไง เราอาจจะแบบ spacebar ค้างไว้แล้วกด R ปุ๊บ สั่งให้มันไปฆ่า เนี่ยเหมือน Harvest Moon นะ Harvest Moon ผสมกับ อะไรอ่ะ เกมสร้างฐานสร้างเมืองสนุก เนี่ยผมตาตัวผมตายเหลือสิบห้าตัวแล้วเห็นปะ โหดูดิแป๊บเดียวเหลือแปดตัว เนี่ยผมยัง ยังอัปเกรดเมืองไม่ได้นะ ถ้าเล่นปลอดภัยเราก็ ก็ค่อยตี ตัวลูกออสนี่มัน เปราะบางนะ ตัวก็หายไปเยอะอยู่ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูในเมืองกันว่า แต่ละตัว เริ่มแรกเราควรต้องทำอะไรก่อนอะไรยังไง อ่า เดี๋ยวไล่ตาม ไล่ตอนตอนแรกก็ได้นะ ตอนแรก ตอนแรกเราจะเกิด เรา เรา เราจะออกมาจากบ้านหลังนี้ เราจะนั่งอยู่เก้าอี้ตัวนี้เว้ย แล้วเริ่มมามันก็จะให้เราพังบ้านกระต๊อบร้างตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วก็มา น่าจะมี quest กับ คนเนี้ย ยาย ยายแก่ ยายแก่เนี่ยคือ ถ้าทำ quest กับคนเนี้ย จะได้พวกเกี่ยวกับพวก ลูกน้องเราเว้ย เนี่ยตอนแรกจะเป็นธรรมดาใช่ปะ แล้วก็มาเป็นตัว นักดาบ ตัว ตัวช่าง ที่มันผลิตวัตถุดิบเร็วขึ้น ตัวนี้ก็ตัวแบกของ คนงานแบกของ แบกได้สองชิ้น เนี่ยถ้าเรามาทำกับยายแก่บ่อยๆ เราก็จะได้แบบอัพ ตัวละครลูกน้องเราไปเรื่อยๆ ต่อมาก็คือช่างนี้ช่างไม้ก็ ถ้าเราทำ quest กับคนนี้ส่ง quest กับคนนี้บ่อยๆ เราก็จะได้เกี่ยวกับ พวกแบบ สร้างฐานตัดไม้ตัดอะไรสร้างผลิตนู่นผลิตนี่ ด้านซ้ายก็จะเป็น ลุงคนนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ ทางเว้ย เนี่ยมันจะมีตัวอย่างให้ดูเห็นปะ เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์แบบ วัตถุดิบเนี่ย อันนี้ก็คือแบบ มันจะเดินฝั่งทางนี้ก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆ มันจะไม่ปนกัน อันนี้ก็จะเป็น จากทางเดียวแยกเป็นสามทาง เนี่ย แล้วก็อันนี้บล็อกกันทาง อันนี้ก็จะเป็นตัวกรองว่า ถ้าสมมติมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันถือแบบ สมมติมันถือใบไม้มาใช่ป่ะ แล้วมันเดินมาทางนี้เว้ย มันจะเข้าไม่ได้ มันจะโดนไอ้นี่กันไว้อยู่ มันเหมือนเป็นตัวคัดกรองอ่ะ ดี เนี่ย มันก็เป็นพวกนี้แหละ เนี่ยพวก เฮ้ยนี้ยังไม่ได้ใช้ลองใช้เลยว่ะ เนี่ยพวกป้ายพวก ทางเกี่ยวกับพื้นถนนอะไรเงี้ย นี่เป็นแบบ ที่เก็บของนะ ประมาณนี้แล้วก็ อันนี้เป็นตัว ตัวนี้อาม่าเลยนะ นี่อาม่าก็นะอันนี้อาม่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ในเมืองเขามาทำคุยกับเขาเนี้ย มันจะอัปเกรดเมืองเนี้ย มันจะ มันจะไอ้นี่เว้ยมันจะดึง พอเราทำ quest กับไออาม่าอาม่าเนี่ย มันก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยตอนแรกมันจะมีแค่สี่ตัวใช่ป่ะท้ายสุดก็มีแค่อาม่า พอเราทำแรกๆเราก็จะได้นี่มา ตัวนี้
อือหือ
ตัวนี้น่าจะเกี่ยวกับพวกเอ่อ ไอ้ดำอะเกี่ยวกับพวกแบบ ของแบบ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไม่ได้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่มันบุเกี่ยววัตถุดิบหรืออะไรเงี้ย นี่ก็เป็นพวก เสื้อผ้านะ ตกแต่งบ้านตกแต่งอะไรได้
อือหือ
เนี่ย เฮ้ยกางเกงตัวนี้น่ารักเดียว เนี่ย นี่เลงตัวนี้ไว้อยู่ไหน <laughs> แว่นกันหนวด นี่ล่าสุดได้ผมได้เกี่ยวกับหินมา พวกทำเหมืองทำอะไรพวกนี้ เพื่อจะไปต่ออีกพื้นที่หนึ่งเลย ก็อันนี้คือสำคัญเลย เป็นเหมือนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านนะ ก็คือ ถ้ามาถึงอ่ะเราเราต้องมาพอเราทำ quest อะไรแล้วมาพอ ไม่ดิ คือถ้าเรียกระดับความสำคัญก็คือเรามาทำอันนี้ก่อนเพื่อที่จะปลดล็อกเนี่ย อัพอัปเกรดต่อไปอ่ะ อ่ามีผลนะ ให้ให้มาทำกับอันนี้ก่อน แล้วต่อมาก็ให้ไปทำกับ ช่างไม้แล้วก็ ก็ป้า เนี่ย ยายอ่ะ ยายหนังสือเนี่ย ระดับตัวละคร ที่เหลือก็มาตามเก็บเอา ก็น่าจะประมาณนี้ ก็ ฝากกดติดตามกด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด คอยดูคอยอะไรด้วยนะครับ <laughs> ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ และเจอกัน